หน้าบ้านเนี่ยเราสามารถตอบตามคอมเมนต์ที่เขาถามมาในไลฟ์สดได้ แต่พอปัญหาหลังบ้านเนี่ยเจอปัญหาเยอะมากทำงานไม่ทัน นอนน้อย นอนดึก ตกหล่นในการตอบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะเจนุชสาวบางเตยนะคะ ขายโกโก้ LD เป็นโกโก้คุมหิวและลดน้ำหนักค่ะ ยอดคนติดตามก็ 800,000 กว่าคนแล้วค่ะ จริงๆแล้วเริ่มต้นจากการขายของคนดูแค่ 7 คนเท่านั้นเองนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยต่อไลฟ์ไลฟ์หนึ่งเนี่ยคนดูก็ประมาณ 12,000 คนขึ้นค่ะ จากคนดูน้อยเนี่ยเราสามารถตอบลูกค้าทัน แต่พอคนดูเยอะขึ้นเป็นหมื่นคนต่อไลฟ์เนี่ยเราไม่สามารถตอบลูกค้าทัน หน้าบ้านเนี่ยเราสามารถตอบตามคอมเมนต์ที่เขาถามมาในไลฟ์สดได้ แต่พอปัญหาหลังบ้านเนี่ยเจอปัญหาเยอะมาก ทำงานไม่ทัน นอนน้อย นอนดึก ตกหล่นในการตอบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเราต้องขอขอบคุณวีลิสจริงๆนะคะ ที่มาเป็นตัวช่วยให้กับเรานะคะ มันทำให้เรามีเวลามากขึ้น นอนเร็วขึ้น ไม่ได้แค่เป็นการตอบลูกค้าทันอย่างเดียว แต่ว่ายอดขายโตขึ้นมากค่ะ เวลาที่นุชแจ้งรหัสของลูกค้า ลูกค้าใส่รหัสมานะคะ มันก็จะดูดเข้าไปที่ใน inbox แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงินณตอนนั้นทันที โดยที่ไม่มีการตกหล่นหรือเวลาที่เราจะตามลูกค้าตอนหนึ่งเคสเนี่ยเรามีลูกค้าอยู่100คน เราต้องตามทีละคน แต่ V Rich App เนี่ยทำครั้งเดียวแต่ตามได้เป็นร้อยเป็นพันคนค่ะ นุชจะบอกว่าก่อนที่นุชจะมาเจอ V Rich App นะคะ นุชแก้ปัญหาของหลังบ้านเนี่ยคือจ้างคนเยอะมาก แต่ V Rich App จบค่ะ เอาเงินจากการจ้างคนมาให้ V Rich App ทำงาน และมีประสิทธิภาพมากกว่า อันนี้นุชกล้าพูดเลยนะคะ นุชเริ่มใช้ V Rich มาเนี่ยแค่ประมาณ 4 เดือนเท่านั้นเองนะ แต่ยอดขายเนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมาแบบเกิน 100% น่ะ จากยอดขายที่ต่อวันต่อไลฟ์เนี่ย 100,000 บาท แต่ณปัจจุบันเนี่ยต่อยอด 1 ไลฟ์เนี่ย 5-7 แสน ระบบหลังบ้านดีขึ้นเนี่ยมันทำให้นุชไม่ต้องไปวิตกกังวลในหลังบ้าน มาแบบทำการตลาดหน้าไลฟ์สด แล้วก็ control ในการไลฟ์สดแบบเต็ม 100% ขอเชิญชวนนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่อยากประสบความสำเร็จและอยากทำงานให้ง่ายขึ้นมาใช้ V Rich App แบบนุชสิคะเพราะว่านุชทดลองใช้แล้วดีจริงเห็นผลจริง อยากเชิญชวนทุกคนมาใช้ค่ะ